Three, two, one.
1 million is the key. 1 million is the fee. Goddamn, you wanna
DJ Topen Remix.
เหรียญสวยเหรียญดี เหรียญมีอนาคตจำนวนการผลิตน้อย ราคาถูก น่าเก็บสะสม หาเก็บไว้เลยนะครับเหรียญนี้ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกนักสะสมทุกท่านครับ สำหรับวันนี้ช่อง Cointhai เหรียญไทย มีเหรียญที่น่าเก็บสะสม เป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับชนิดราคา50 บาท เป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมมากครับมีจำนวนการผลิตน้อยครับ เป็นเนื้อเงินนะครับ เป็นเหรียญที่น่าเก็บมีอนาคตมากครับเหรียญนี้ ราคาของเหรียญณปัจจุบันก็หาเก็บได้ราคาไม่สูงนะครับ จึงน่าเก็บสะสมมากครับ เป็นเหรียญพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ชนิดราคา50 บาทเนื้อเงิน 90% เนื้อทองแดง 10% นะครับ เหรียญมีลักษณะทรงกลมครับ ขอบรอบนอกมีเฟืองจักรพลิกตามแนวตั้งนะครับจำนวนการผลิตอยู่ที่แค่ 200,000 เหรียญเท่านั้นนะครับ 200,000 เหรียญจำนวนการผลิต 200,000 เหรียญเท่านั้นเปรียบเทียบกับประชากรหลายสิบล้านคนนะครับ ก็ถือว่าจำนวนการผลิตน้อยมาก น่าเก็บสะสมมากครับ เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 40 มิลลิเมตร น้ำหนัก 25 กรัม ความหนาของเหรียญก็อยู่ที่ 2.05 นะครับ มิลลิเมตรนะครับ ขอบเป็นเฟืองนะครับ ด้านหน้า พระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 ผินพระพักตร์เบื้องซ้าย ริมขอบเหรียญด้านซ้ายมีข้อความเขียนว่าภูมิพลอดุลยเดช รัฐบาลไทย ริมขอบเหรียญด้านขวามีข้อความเขียนว่า องค์ศาสนูปถัมภก แล้วก็มีระบุ วันที่ ปีที่ออก เหรียญนะครับพ.ศ. 2514 ครับ นี่ครับพ.ศ. 2514 นะครับ ออกใช้นะครับ วันที่ 1 กันยายน พ.ศ. 2514 ครับ เป็นเหรียญที่สวยงาม มากนะครับ ราคาน่าเก็บสะสมมากๆครับ เพื่อนๆ นี่ครับ เป็นเหรียญรัชกาลที่ 9 พ่อหลวงรัชกาลที่ 9 เนื้อเงิน ชนิดราคา 50 บาทนะครับ ขอบเฟืองครับขอบเฟืองสวยครับขอบเฟือง ชมด้านหลังครับ ด้านหลังก็เป็นรูปวงล้อธรรมจักร ครับ สวยงามทีเดียวนะครับเหรียญนี้ ที่อยากให้เพื่อนๆเก็บสะสมเพราะว่าเหรียญนี้มีจำนวนการผลิตเพียง 200,000 เหรียญเท่านั้นจึงเป็นเหรียญที่น่าเก็บน่าสะสมมีอนาคตต่อไปในภายภาคหน้านะครับ ต่อไปจะหายากมากนะครับ ทางช่องของเราก็มีอะไรดีๆก็จะ มา บอกเพื่อนๆแบ่งปันเพื่อ เพื่อนๆจะได้ นำความรู้ ไปเพื่อเก็บสะสม เป็นแนวทางในการเก็บสะสมเหรียญนะครับจำนวนการผลิตน้อยก็คือเป็นเหรียญที่จะหายากต่อไปในอนาคตนะครับ ครับ เหรียญสวยนะครับเหรียญสำหรับเหรียญ <coughs> ที่ผมได้มานี่ก็ เป็นเหรียญที่ สภาพเดิมๆนะครับไม่ได้ล้างนะครับผิวเดิมๆ เก็บสะสมแบบนี้ก็ดีนะครับ เป็นเหรียญผิวเดิมๆนะครับไม่ต้องไปล้างถ้าล้างแล้วมันจะ ราคาก็ตกอย่างหนึ่งแล้วก็เสียในส่วนของ ผิวไปนะครับผิวจะด้าน ไม่สวยนะครับอย่างนี้ผิวจะงามผิวจะเงางามสวยงามนะครับ ผิวจะ สวยนะครับจะวิ้งวิ้งเลยครับ ผิวจะ น่าชมมากกว่านะครับถ้าเกิดสมมติว่าไปล้างแล้วผิวจะด้านจะไม่วิ้งนะครับจะไม่สวย นี่ครับ อันนี้ก็คือความรู้ที่ เพื่อนๆได้รับทราบแล้วก็ จะได้ทราบว่า สาเหตุที่ทำไมถึงน่าสะสมก็คือจำนวนการผลิตน้อยมาก และเป็นเนื้อเงินที่ มีส่วนผสมของทองแดงเพียง 10% เท่านั้นนะครับเนื้อเงินที่ เยอะมาก ทางช่อง Cointhai ก็เลย นำเหรียญนี้มา บอกกล่าวให้เพื่อนๆเก็บสะสมนะครับ เดี๋ยวต่อไปในภายภาคหน้าก็จะหายากขึ้นนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่รับชมแล้วได้ประโยชน์ ก็ฝากกดติดตามช่อง Cointhai เหรียญไทยด้วยนะครับ เพื่อนๆขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ